เที่ยวใต้คราวนี้หัวใจพี่หล่น เหมือนถูกรถบัสชน หล่นกระเด็นกระดอน ได้พบสาวงามสมนามร่างอรชร งามดังนางอับสร วอนให้ชายหลงไหล พี่เที่ยวตามหา ขวัญตาคนงามอยู่ทั่วทุกมองยามนงรามจะรู้บ้างไหม เมื่อพี่ได้พบได้สบแววตาใช้ไหล อยากผูกมัดดวงใจของสามวัยไว้ เป็นพลัง สาวใต้คนสวยพี่อยากช่วยน้องทำกิน อยู่ณแดนทักษิณ ถิ่นที่มีมนต์ขลัง จะสุขหรือทุกข์ อย่างไรพี่ไม่อีนัง ขอเพียงแค่สมหวัง
สวัสดีครับท่านผู้ชมเรามาพบกันอีกเช่นเคยนะครับผมสมบัตินายังคงมีเรื่องราวมีสาระดีๆมาฝากให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับทราบกันอยู่เป็นประจำ ที่ทางรายการ ที่ผมดำเนินรายการอยู่นะครับสาระเรื่องราวดีๆหลากหลายเรามีทั่วประเทศไทย เราเดินทางไปนำเอาความรู้ สาระเรื่องราวที่เป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมมาฝากให้ท่านได้รับทราบรับชมกันไว้ ยามใดนะครับถ้าท่านมีเวลาว่างออกเดินทางท่องเที่ยวสาระเรื่องราวความรู้ที่ท่านได้รับชมผ่านทางรายการนี้ก็จะนำไปใช้ประกอบในการท่องเที่ยวของท่านให้เกิดอรรถรสในการ สนุกสนานในการเอ่อเรียกว่าความรู้ต่างๆในพื้นที่ต่างๆที่ท่านได้เข้าไป นี่คือสาระเรื่องราวที่เราอยากจะให้ท่านได้รับทราบกันไว้ บรรยากาศหลากหลายที่เรานำเสนอไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของธรรมชาติไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของขนบธรรมเนียมประเพณีวัฒนธรรม รวมไปถึงวิถีชีวิตผู้คน นะครับเรามีให้ท่านได้รับชมกันอย่างมากมาย อย่างบรรยากาศด้านหลังที่ท่านเห็นอยู่นี้นะครับนี่คือสวนสุขภาพ บึงทุ่งสร้างของจังหวัดขอนแก่นเป็นสถานที่ที่ เรียกว่าชาวขอนแก่นใช้เป็นปอดในการอาจจะมาออกกำลังกายอาจจะมาเล่นกิจกรรมหรือมาเดินรับลมอะไรก็ตาม สถานที่แห่งนี้ถือว่าเป็นสถานที่ที่ให้ความสุข แก่ชาวขอนแก่นทีเดียว ส่วนสาระเรื่องราวในรายการวันนี้จะมีอะไรบ้าง ก็อยากให้ท่านผู้ชมได้เข้าไปติดตามชมกันในรายการเชิญนะครับ
น้องเป็นคู่ครอ
ฟรีสไตล์วาไรตี้
ง กลับใต้คราวนี้หัวใจชุ่มช่ำดุจดังสา
นายชาตรี ศรียาภัย นายกสมาคมผู้สื่อข่าวบันเทิงแห่งประเทศไทย
ฉลองที่เราสอง
สวัสดีครับ ขอต้อนรับท่านผู้ชมนะครับเข้าสู่จังหวัดขอนแก่นนะครับ กิจกรรมที่เราจัดในวันนี้ก็คือกิจกรรม International Yoga Festival นะครับ หรือกิจกรรมโยคะเทศกาลโยคะนานาชาตินะครับ จัดเป็นครั้งแรกที่จังหวัดขอนแก่น กิจกรรมนี้จัดขึ้นโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการส่งเสริมการออกกำลังกายนะครับ โดยการใช้การเล่นโยคะนะครับเป็นเป็นการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพนะครับ แล้วก็เป็นกิจกรรมที่ช่วยส่งเสริมในเรื่องของการท่องเที่ยว เป็นการเชิญชวนนักท่องเที่ยว หรือคนที่นิยมโยคะจากต่างจังหวัดในจังหวัดต่างๆ ให้เดินทางเข้ามาร่วมนะครับ การจัดงานครั้งนี้มีวิทยากรที่มีชื่อเสียงนะครับจากหลายประเทศนะครับไม่ว่าจะเป็นของไทยเราก็มีนะครับหลายท่านนะครับ มีมาจากอินเดียด้วยนะครับ มีโยคะกูรูจากอินเดีย แล้วก็มีครูผู้สอนโยคะจากสิงคโปร์แล้วก็ฮ่องกงนะครับ ซึ่งการจัดครั้งนี้เนี่ยมีผู้เข้าร่วมงานเนี่ยประมาณคาดการณ์ประมาณ แปดร้อย คนนะครับ ส่วนใหญ่นะครับ นอกจากคนขอนแก่นแล้วก็มีคนมาจากต่างจังหวัดอื่นๆด้วยนะครับ โดยเฉพาะยิ่งอย่างในภาคอีสานนะครับ หรือภาคเหนือ แม้กระทั่งกรุงเทพมหานครก็เดินทางเข้ามาร่วมงาน กิจกรรมโยคะที่จัดในนี้เนี่ยมีหลายประเภทมีหลายรูปแบบครับ เช่นจัดบน paddle board นะครับ จะเป็นโยคะที่เล่นบนบอร์ดนะครับ เล่นอยู่ในน้ำนะครับกิจกรรมที่เรียกว่าโยคะอาสนะนะครับ หรือกิจกรรมโยคะที่ใช้เกี่ยวกับเรื่องการฝึกลมหายใจ ศาสตร์เรื่องโยคะที่เป็นศาสตร์ของอินเดียครับ มีมานานนับพันปีแล้วนะครับ แต่ปัจจุบัน กีฬาโยคะหรือกิจกรรมโยคะเนี่ยเป็นเป็นกิจกรรมที่แพร่หลายนะครับ นิยมเล่นกันในหลายประเทศนะครับ โดยเฉพาะยิ่งกลุ่มกลุ่มสตรีนะครับ กลุ่มผู้หญิงซึ่งซึ่งก็ต้องเรียนว่าเป็นกลุ่มที่มีศักยภาพในการเดินทางท่องเที่ยวนะครับ รวมถึงเป็นกลุ่มที่มีอำนาจในการตัดสินใจในการเดินทางของครอบครัวด้วย เพราะฉะนั้นจึงเป็นกลุ่มเป้าหมายทางการท่องเที่ยวที่มีความน่าสนใจนะครับ การจัดกิจกรรมครั้งนี้นอกจากจะเป็นเรื่องของการส่งเสริมการท่องเที่ยว เป็นเรื่องของการส่งเสริมการออกกำลังกายเพื่อสุขภาพโดยใช้โยคะแล้วเนี่ยนะครับ เราจะเป็นการย้ำภาพลักษณ์ของความเป็นเมืองท่องเที่ยวของขอนแก่นอีกด้วยครับ เพื่อจะทำให้ขอนแก่นมีภาพลักษณ์ทางการท่องเที่ยวที่มั่นคงแข็งแรงขึ้น เพราะว่าไม่ใช่แต่เพียงจัดในสวนสาธารณะนะครับ กีฬากิจกรรมโยคะเนี่ยทำได้ทั้งในร่มและก็กลางแจ้งนะครับ เรามีการชวนกลุ่มโยคะไปถ่ายนะครับภาพโยคะในแหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นที่เขื่อนอุบลรัตน์นะครับ ที่ หินช้างสีนะครับที่หินช้างสีที่อุทยานแห่งชาติน้ำพองนะครับหรือแม้กระทั่งในสวนริมบึงแก่นนครนะครับบริเวณที่จัดงานเรียกว่าบึงทุ่งสร้างนะครับก็เป็นบึงที่เป็นสวนสาธารณะที่อยู่ใจกลางเมือง ขอนแก่นบรรยากาศร่มรื่นแล้วก็มีเขาเรียกอะไรฮะมี ผู้สอนบอกว่ามี energy นะครับคือสามารถส่งถ่ายทอดพลังในการเล่นโยคะในการเล่นโยคะเนี่ยเข้าสู่ผู้เล่นได้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นสถานที่ที่มีความเหมาะสมนะครับทั้งในเชิงสิ่งแวดล้อมแล้วก็ในเชิงความสอดคล้องกับศาสตร์โยคะครับ แหล่งเที่ยวขอนแก่นที่เราโปรโมทให้เป็นจุดที่นักท่องเที่ยวสามารถนอกจากไปเที่ยวชมแล้วจะไปนั่งทำโยคะที่นั่นก็ได้นะครับมีหลายแห่งครับไม่ว่าจะเป็นริมบึงแก่นนครนะครับซึ่งมีภูมิทัศน์ที่สวยงามนะครับมีความร่มรื่นถ้าท่านมาในช่วงหน้าร้อนก็จะมีดอกคูณบานสะพรั่งบริเวณริมบึงแก่นนครนะครับ หินช้างสีนะครับตรงนั้นเขาเรียกว่าหินช้างสีอยู่ในเขตอุทยานแห่งชาติน้ำพองนะครับก็เป็นจุดที่ที่มีความน่าสนใจมีเอกลักษณ์ในเรื่องของเขาเรียกอะไรมีภูมิศาสตร์ที่น่าสนใจเป็นกลุ่มหินที่มีลักษณะเฉพาะนะครับการไปทำโยคะที่นั่นก็ทำให้ได้รับพลังงานจากดวงอาทิตย์ในตอนเวลาบ่ายหรือเย็นนะครับนอกจากนั้นแล้วก็จะมีวัดทุ่งเศรษฐีนะครับวัดทุ่งเศรษฐีเนี่ยมีรูปแบบสถาปัตยกรรมที่เป็นเอกลักษณ์นะครับมีรูปแบบที่ผสมผสานก็มีความน่าสนใจเช่นกันนะครับรวมถึง มีสวนสาธารณะที่นี่หรือบึงทุ่งสร้างนะครับก็มี location ที่เป็นทั้งสวนและเป็นทั้งน้ำนะครับเหล่านี้ก็เป็นแหล่งเที่ยวที่เป็นตัวอย่างที่เราประชาสัมพันธ์ให้นักท่องเที่ยวเนี่ยเดินทางเข้ามาสัมผัสมาลองทำกิจกรรมโยคะแล้วก็ที่นี่เนี่ยมีกลุ่มโยคะอยู่ครับมีกลุ่มโยคะที่สามารถจะ ให้คำแนะนำสามารถจะสอนสามารถจะมาเรียนก็ได้นะครับหรือมาทำกิจกรรมร่วมกับที่นี่ก็ได้อย่างที่ผ่านมาเนี่ยทุกวันหยุดเนี่ยทางกลุ่มโยคะก็มาจัดกิจกรรมโยคะที่นี่นะครับเป็นระยะเวลาสามเดือนติดต่อกันแล้วนะครับนั้นท่านที่สนใจจะเดินทางสนใจอยากมาเรียนโยคะอยากมาทำกิจกรรมโยคะในแหล่งท่องเที่ยวของขอนแก่นนะครับโทรไปที่การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้เลยครับเบอร์เดียวเที่ยวทั่วไทยหนึ่งหกเจ็ดสองโทรได้ทุกวันครับไม่เว้นวันหยุดราชการ
สนับสนุนโดยชมรมนักข่าวท่องเที่ยวออนไลน์ ติดต่อศูนย์ประสานงานข่าวได้ที่ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก สาม หนึ่ง ห้า ศูนย์ หนึ่ง เก้า
ความรักบ้านป่าไม่มีมารยาสาไทย มากด้วยน้ำใจ และมีเยื่อใยครอบครัวใครได้ มาเห็นใจเยือกเย็นไม่กลัวมีแต่จะยิ้มจะหัวตื่นตัวติดตา มขอ อยู่จนตายไม่ย้ายที่ทำกิน ขอตายคาถิ่นบนแผ่นดิน ลือนาม ชาตินี้ภูมิใจ เกิดเป็นคนไทยงดงามพร้อมมีรอยยิ้มสยามสมนาม ชาวไทย